รถเข้าใหม่ที่ TRCARS นะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นหน้าโฉมใหม่ สวยๆ แบบนี้เลย ไฟได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ดีไซน์ใหม่สวยงาม กระจังหน้าตัดมาด้วยโครเมียม สภาพสมบูรณ์นะครับ ยางได้เป็นยาง Bridgestone พร้อมล้อแม็กอลลอย กระจกมองข้างแบบไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวขวางตัวในตัว เป็นระบบกุญแจ Smart Keyless Entry นะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis ปี สองพันยี่สิบ ดีไซน์ด้านท้าย ไฟท้ายดูสวยทันสมัย ตัดมาด้วยโครเมียมเหมือนกันครับ ถือว่าสวยดูดีเลยสำหรับ Toyota Altis คันนี้ มาดูกันที่ช่องเก็บสัมภาระครับ กว้างขวางสมบูรณ์ ร่องรอยของเม็ดอาร์คเรายังสามารถเห็นได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ฝาท้าย สภาพดูดีไม่มีการเปลี่ยนมา ยางอะไหล่และเครื่องมือมีให้ครบสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันครับ สภาพห้องเครื่องของ Toyota Altis คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าสวยสะอาดตา ได้แบตเตอรี่ จี เอส แบบแห้งนะครับ เครื่องยนต์เงางาม สวยงามนะฮะ โครงสร้างต่างๆดูดี ฝากระโปรงน็อตไม่มีการขยับนะครับ เม็ดอาร์คยังสามารถเห็นได้ชัดนะครับ สติกเกอร์ออกมีให้ ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ฉนวนกันความร้อน สภาพมีการใช้งานมาบ้าง แต่ยังถือว่าสวยสมบูรณ์อยู่ครับสำหรับห้องเครื่อง Toyota Altis คันนี้ เดี๋ยวไปชมภายในกันครับ เรามาชมภายในของ Toyota Altis คันนี้กันดีกว่าครับสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะครับ เขาได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลย กุญแจ Smart Entry นะครับพวงมาลัย Multi Function นะครับ มีปุ่มควบคุม ตัวนี้เขาจะได้เป็น Air Auto ด้วยนะครับเพียงแค่คลิกก็สามารถปรับอย่างนี้ได้เลย เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ มีโหมดการลื่นไถลนะครับ เบรกมือ และที่สำคัญนะครับ คู่มือการใช้งานของเขายังอยู่ครบ และสภาพเบาะก็ยังสวยสมบูรณ์นุ่มฟูนะครับ อาจมีร่องรอยการใช้งานมาบ้าง แต่ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยสำหรับคันนี้นะฮะ เพดานหลังคา สภาพดูสวยครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังของ Toyota Altis คันนี้นะครับ มีความกว้างขวาง สามารถนั่งได้สบายนะครับ สภาพเบาะสวยสมบูรณ์ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้าง แต่ถือว่าเป็นสภาพที่ถือว่าสวยเลยครับสำหรับรถมือสอง แอร์ด้านหลังสองตำแหน่งแยกซ้ายขวา นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับสำหรับคันนี้ และนี่ก็คือ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ หากท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ TRCARS เสรีไทยครับ